แตงโมลูกใหญ่มาก แต่จะผ่ายังไง แบบเทพๆมาดูกันค่ะ ไปได้ลูกแตงโมใหญ่ๆมาเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้านิดจะทำการผ่าแตงโมลูกนี้ตามมาดูว่ามีวิธีการยังไงที่ง่ายที่สุด สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิดเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ จะทำการผ่าแตงโมลูกนี้นะคะ มันใหญ่โตมาก เดี๋ยวตามรับชมกันค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆตัดหัวท้ายก่อนนะคะ ลูกมันใหญ่มากป้านิดค่อนข้างที่จะ ตัดยากหน่อยนะคะ ตัดแล้วนะคะ ลูกใหญ่จริงๆค่ะ จากนั้นเพื่อนๆตัดครึ่งนะคะ ป้านิดบอกแล้วว่ามันลูกใหญ่มากนะคะ ไม่ครึ่งให้เลย นี่เลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะเมื่อตัดครึ่งแล้วเพื่อนๆก็คว่ำลงแบบนี้นะคะ เฉือนเอาเปลือกมันออกค่ะ เฉือนเอาเปลือกออกรอบเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะหั่นนะคะ ก็จะคือหั่นลงมาแบบนี้เลยนะคะ แนวตั้งลงไปเลยค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็หมุนไปอีกด้านหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะทำการหั่นด้านข้างนะคะ ก็หั่นแบบเดียวกันเลยค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ก็นำไปบรรจุลงภาชนะ เก็บได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ครึ่งลูกนะคะ อีกครึ่งลูกนั้นคงจะไม่มีที่เก็บ ก็จะแพ็คไว้ต่างหากนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในโอกาสต่อไปจากป้านิตค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม บาย.